หากพูดถึงความทรงจำการไปเที่ยวในวัยเด็ก หลายคนคงนึกถึงชายหาดค่ะ ตลอดหลายปีที่ผ่านมานะคะ สิ่งหนึ่งที่ระบาดรวดเร็วพอๆกับโควิด ก็คือโครงการเขื่อนกันคลื่นหรือกำแพงชายหาดที่เกิดขึ้นแทบทุกจังหวัดติดทะเลค่ะ หลายต่อหลายปีที่นักวิชาการได้พยายามสื่อสารว่าเขื่อนเหล่านี้ไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาการกัดเซาะ แต่กลับเป็นสิ่งที่ซ้ำเติมให้ปัญหาหนักกว่าเดิม โดยเฉพาะการกัดเซาะที่ปลายเขื่อน จนทำให้ต้องขยายการสร้างกำแพงออกไปไม่รู้จบ ซึ่งตัวอย่างผลกระทบก็มีให้เห็นหลายต่อหลายที่ค่ะ แต่ดูเหมือนว่าโครงการเหล่านี้ก็ยังขยายตัวต่อไป ชายหาดหลายแห่งที่เคยสวยงาม เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิต กลับเหลือเพียงความพังทลาย บางพื้นที่กลายเป็นบันไดตะไคร่น้ำที่เดินลงไปไม่ได้ บางพื้นที่กลายเป็นกองหินพังๆ หรือหาดกระสอบเน่าๆ ผลกระทบที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่ความสวยงามของหาดที่หายไปนะคะ แต่คือความหายนะทางระบบนิเวศ ไม่ว่าจะเป็นการปิดกั้นการขึ้นมาวางไข่ของเต่าทะเล การหากินของสัตว์ชายทะเล นกทะเล ไปจนถึงวิถีชีวิตชาวประมงพื้นบ้าน ที่ไม่สามารถจอดเรือบนชายหาดได้เหมือนเมื่อก่อน ยังไม่นับการสูญเสียทรัพยากรที่ต้องระเบิดภูเขามาผลิตปูนซีเมนต์ สูญเสียงบประมาณมหาศาล เพื่อมาได้โครงการทำลายชายฝั่งค่ะ รายการ 2 องศาวันนี้เราจะพาไปสำรวจประเด็นนี้กันค่ะ ว่าโครงการเขื่อนกันคลื่น หรือว่ากำแพงชายหาดเนี่ยส่งผลกระทบอะไรบ้าง เขื่อนเหล่านี้ป้องกันการกัดเซาะได้จริงหรือไม่ เราจะมีทางเลือกไหนในการป้องกันการกัดเซาะโดยไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมบ้าง ผู้เชี่ยวชาญท่านแรกที่เราจะไปคุยกันในวันนี้ก็คืออาจารย์บอยค่ะ หรือว่าอาจารย์ศักดิ์อนันต์ปลาทอง อาจารย์ประจำภาควิชา ชีววิทยา คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ซึ่งเป็นผู้ที่รวบรวมข้อมูลเหล่านี้มาอย่างยาวนานค่ะ และเผยแพร่ข้อมูลกับสังคมมาโดยตลอด อาจารย์บอยคะ ที่เขาบอกว่าเราต้องสร้างเขื่อนพวกนี้ขึ้นมาเพราะว่าชายหาดเนี่ยถูกกัดเซาะคำถามคือชายหาดถูกกัดเซาะจริงๆไหมคะ
ก็จริงๆในสภาวะธรรมชาติที่เราเห็นตอนนี้ครับมันก็ปฏิเสธไม่ได้ครับว่ามันมีปัญหากัดเซาะชายฝั่งจริงๆคือรูปแบบของการกัดเซาะชายฝั่งเนี่ยบางทีเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของปรากฏการณ์ทางธรรมชาติฤดูกาลหนึ่งเนี่ยชายหาดอาจจะหายไปแต่ว่าอีกฤดูกาลหนึ่งชายหาดก็จะกลับมาอย่างเงี้ยครับเขาเรียกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงสภาพชายหาดตามธรรมชาตินะครับบางคนก็อาจจะไปมองว่านี่คือการกัดเซาะชายฝั่งแต่จริง รูปแบบนี้ไม่ถือว่าเป็นการกัดเซาะชายฝั่งนะครับเพราะว่ามันเป็นแค่เพียงของการหายไป ของหาดในบางฤดูกาลนะครับแต่อีกฤดูกาลหนึ่งเนี่ยคลื่นก็จะพาทรายกลับคืนมานะครับมันก็เป็นการเปลี่ยนแปลงตามฤดูกาลทีนี้ในสภาวะที่เราเห็น อีกกรณีหนึ่งเนี่ยมันก็เป็นการกัดเซาะชายฝั่งจริงๆนะครับแล้วก็เป็นการกัดเซาะชายฝั่งเนี่ยจำนวนมากเลยที่เราไปลงพื้นที่สำรวจเนี่ยมันมีกระบวนการหรือว่าโครงสร้างที่มันไปเปลี่ยนแปลงกระบวนการทางธรรมชาติครับคือปกติเนี่ยทางธรรมชาติเนี่ยมันจะมีการเคลื่อนย้ายของทรายตามฤดูกาลนะครับทรายก็จะไหลมาไหลไปเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดมันมีโครงสร้างอะไรเนี่ยที่ไปขวางการเคลื่อนที่ของทรายเนี่ยมันก็จะเกิดการสะสมอยู่ฝั่งหนึ่งขณะที่อีกฝั่งหนึ่งมันจะเกิดการกัดเซาะนะครับตัวอย่างเช่นเขื่อนกั้นปากร่องน้ำเนี่ยอันนี้หลายแห่งเลยมีสัก70กว่าแห่งทั่วประเทศนะครับแล้วก็พบว่าอันนี้เป็นต้นเหตุสำคัญเลยของการกัดเซาะชายฝั่งนะครับเพราะว่าทรายมันหายไปจากระบบมีโครงสร้างที่มันขัดขวางการเคลื่อนย้ายของตะกอนทีนี้มันก็มีอีกแบบหนึ่งก็คือเราเริ่มคิดที่จะแก้ไขปัญหาการเซาะชายฝั่งนะครับเราก็เริ่มเอาโครงสร้างที่เป็นกองหินอาจจะเริ่มจากกระสอบก็ได้กระสอบทรายบ้างกำแพงกันคลื่นบ้างไปวางสู้กับคลื่นเพราะคิดว่าคลื่นเนี่ยจะต้องเข้ามาทำลายชายฝั่งพอเรายิ่งทำกำแพงเอาของแข็งไปสู้คลื่นเนี่ยปรากฏการณ์ที่เราเห็นก็คือว่ายิ่งเอาของแข็งไปสู้คลื่นมันก็จะเกิดการสะท้อนของคลื่นสะท้อนแล้วก็ขุดคุ้ยเอาทรายหายไปแล้วก็เท่านั้นไม่พอเนี่ยตรงจุดสิ้นสุดของโครงสร้างมันก็จะเกิดการกัดเซาะต่อเนื่องต่อไปเรื่อยๆนะครับแล้วมันก็เราก็ทำโครงการอย่างเงี้ยต่อไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอันนี้เกิดการกัดเซาะชายฝั่งจริงๆนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยต้นเหตุสาเหตุของการกัดเซาะชายฝั่งแล้วเนี่ยเมื่อเทียบระหว่างปัจจัยทางธรรมชาติกับปัจจัยที่เราไปรบกวนกระบวนการชายฝั่งเนี่ยเราพบว่าสาเหตุของการกัดเซาะชายฝั่งเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมาจากกิจกรรมของมนุษย์ทั้งนั้นเลยครับ
แปลว่าที่อาจารย์เนี่ยจะบอกก็คือ ในพื้นที่ที่ถูกกัดเซาะจริงๆเนี่ยค่ะเขื่อนกันคลื่นที่เป็นของแข็งเนี่ยมีส่วนช่วยน้อยถูกไหมคะ
ยิ่งไปซ้ำเติมของปัญหาครับ นอกจากจะ
อืม
ช่วยเนี่ยถามว่าช่วยได้ไหมช่วยได้ในกรณีที่ป้องกันที่ดินตรงจุดที่มีกองหินมีกำแพงไปสู้คลื่นเรียกว่าอาจจะป้องกันไม่ให้คลื่นเซาะเข้าไปอีกแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่าที่ผมบอกว่ายิ่งเป็นการซ้ำเติมเนี่ยพอทำกำแพงไปปั๊บเนี่ยพอคลื่นมาซัดเติมมันก็เกิดการมีทั้งขุดลงข้างล่างนะครับแล้วก็มีทั้งปะทะแล้วก็เด้งขึ้นมานะกระเด้งขึ้นไปเนี่ยกระเด้งล้นขึ้นไปทั้งคลื่นทั้งอะไรทั้งพัดเข้าไปด้านในเหมือนกันนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ เห็นบอกว่าอาจารย์เนี่ยเคยทดลองเอาก้อนอิฐมาวางไว้ตรงชายหาดด้วยใช่ไหมคะอาจารย์ลองเล่าเสริมตรงนั้นเพิ่มด้วยได้ไหมคะ
เป็นการทดลองง่ายๆให้เห็นว่าถ้ามองสภาพหาดทั่วไปนะถ้ามองจากในภาพเนี่ยเห็นว่าคลื่นข้างนอกเนี่ยไม่ได้สูงเลยนะเป็นคลื่นเตี้ยๆมานะครับแต่พอทันทีที่เราเอาก้อนอิฐก้อนนั้นไปวางคอนกรีตก้อนนั้นไปวางรับแรงปะทะคลื่นเราเห็นได้ว่าจากข้างนอกเนี่ยคลื่นมันเบามากคลื่นไม่สูงเลยนะครับแต่พอมาปะทะปั๊บเนี่ยมันกระเด้งขึ้นไปเลยคือในทางทฤษฎีของคลื่นเนี่ยเมื่อรับแรงเมื่อมีของแข็งไปลุกสู้แรงคลื่นเนี่ยครับมันมีโอกาสที่จะสะท้อนสูงขึ้นไปถึง7เท่าของความสูงของคลื่นที่มาในภาวะปกติจากในทะเลนะครับเพราะฉะนั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเราก็เลยทำตัวอย่างให้สื่อให้เห็นได้ง่ายๆว่าเนี่ยลองให้ดูที่ภาพที่แค่เอาอิฐบล็อกก้อนเดียวมามันเห็นเลยว่าคลื่นมันเด้งสูงขึ้นมาแล้วภาพนี้เนี่ยถ้าเรามองดีๆนะเราเห็นว่าณจุดสิ้นสุดของก้อนอิฐก้อนนี้ครับเห็นได้ว่ามันมีรอยร่องของน้ำเนี่ยพุ่งเข้าไปเลยพุ่งแทงเข้ามาในชายฝั่งนะครับซึ่งมันก็ชี้เห็นว่าณจุดสิ้นสุดเนี่ยคลื่นมันจะเกิดการเลี้ยวเบนพุ่งเข้าไปหาชายฝั่งหนักขึ้นกว่าเก่านะครับนั่นเป็นสาเหตุที่ทำไมเวลาเราทำกำแพงกันคลื่นเนี่ยสิ้นสุดอยู่ตรงไหนปั๊บเนี่ยพื้นที่ถัดไปเนี่ยมันก็จะเกิดการกัดเซาะต่อ
ค่ะ
แล้วไอ้ตัวเขื่อนที่กันคลื่นนะคะที่สร้างปัญหาเนี่ยเขามีทั้งหมดกี่แบบเหรอคะอาจารย์
ถ้าเรามองประเภทของเฉพาะเขื่อนกันคลื่นนะครับเราอาจจะแบ่งเป็น2ประเภทใหญ่ๆอันนึงคือเป็นเขื่อนกันคลื่นที่อยู่นอกชายฝั่งนะครับเขาใช้คำว่า offshore breakwater เนี่ยอย่างแถวระยองเนี่ยที่เราเห็นเป็นกองหินที่อยู่ข้างนอกชายฝั่งนะครับอันนั้นก็เรียกว่าเขื่อนกันคลื่นนอกชายฝั่งอีกแบบหนึ่งก็คือเขื่อนกันคลื่นหรือกำแพงกันคลื่นที่อยู่ติดชายฝั่งติดที่ริมตลิ่งริมชายฝั่งริมชายหาดตรงนี้เลยแบบที่อยู่ชิดชายฝั่งเนี่ยถ้าเราไล่ตามลำดับมีอีกหลายรูปแบบนะมันมีตั้งแต่เป็นกองหินไปจนถึงการสร้างเป็นชีทพายเป็นคอนกรีตปากเป็นแผ่นไปเลยหรือเป็นคอนกรีตหล่อคอนกรีตลงไปเลยนะครับมีการตอกเสาเข็มทำเสาเข็มจะเป็นแนวตั้งชันก็ได้ก็จะไล่เนี่ยนะครับมีหลากหลายรูปแบบ
แบบไหนที่สร้างปัญหาเยอะที่สุดคะ
แบบที่สร้างปัญหาเยอะที่สุดก็คือแบบที่เป็นกำแพงคอนกรีตแนวตั้งสมมติถ้าคลื่นเข้ามาเนี่ยมันก็รับแรงปะทะก็มีการเด้งและสะท้อนกลับนะครับมีทั้งขุดคุ้ยด้านล่างและก็เด้งขึ้นคือรับแรงปะทะโดยตรงเนี่ยแบบตั้งตรงอันนี้คือตัวที่ร้ายที่สุดนะครับที่ส่งผลกระทบรุนแรงที่สุดนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นแนวลาดเอียงลงมาก็อาจจะน้อยหน่อยนะครับแต่ว่าคือเขาจะมีลำดับความรุนแรงเนี่ยไล่ตั้งแต่กองหินซึ่งมันมีรูพรุนพอมันมีความพรุนเนี่ยคลื่นเข้ามามันก็เหมือนกับมีการสลายพลังงานแต่ถ้าเกิดเป็นกำแพงทรงตันเมื่อไหร่เนี่ยเขาก็จัดเป็นมาตรการสีเทาแบบเข้มเลยคือวันที่อันตรายที่สุดร้ายแรงที่สุดคือกำแพงแนวตั้งตรงครับ
ค่ะ ค่ะ อืม แล้วตอนนี้สถานการณ์ชายหาดในประเทศไทยเนี่ยที่ได้ผลกระทบจากโครงการเหล่านี้ค่ะมีเยอะขนาดไหนคะอาจารย์
พอเราเห็นว่ามีปัญหากัดเซาะชายฝั่งนะครับสิ่งที่เราคิดกันในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเราก็คิดว่าก็ต้องเอาของแข็งไปสู้คลื่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตลอดชายฝั่งจำนวนมากเนี่ยคิดเป็นชายฝั่งรวมกันประมาณเกือบ790กว่ากิโลตอนนี้ครับสิ่งที่ตามมาคือว่ากำแพงณจุดสิ้นสุดเนี่ยมันก็เกิดการกัดเซาะต่อเนื่องประมาณ 300-400 เมตรนะครับแต่ละกองแต่ละกองเนี่ยครับมันก็รวมๆกันมาอีกประมาณ
ค่ะ
80-90 กิโลเนี่ยครับรวมๆก็800กว่ากิโลที่มีปัญหาตอนนี้
อืม
นั่นคือสิ่งก่อสร้างสารพัดอย่างที่เราพยายามไปสู้คลื่นแต่ว่ายิ่งทำก็ยิ่งแพ้นะครับเพราะว่าพูดแบบนี้มา 7-8 ปีแล้วนะครับแล้วก็แต่ละปีเนี่ยมีโครงการทำกำแพงกันคลื่นวางกองหินเพิ่มแต่ละปีเนี่ยปีละหลายสิบกิโลแต่ว่าตัวเลขกัดเซาะไม่หยุดเพราะฉะนั้นตัวเลขกัดเซาะชายฝั่งเนี่ยไม่เคยลดเลยเพราะว่าเรายิ่งทำกำแพงเนี่ยมันก็ย้ายจุดปัญหาไปเรื่อยๆนั้นตัวเลขปัญหากัดเซาะชายฝั่งบ้านเรามันเลยไม่ลดมีแต่จะเพิ่มครับ
อืม ด้วยปัญหาที่ว่า การกัดเซาะอะค่ะมันก็จะย้ายไปที่ปลายเขื่อนเรื่อยๆใช่ไหมคะแบบนี้เรามีทางออกแบบไหนที่จะเป็นการแก้ไขปัญหาแบบถาวรบ้างคะ
ใช่ ถ้าเราทำอย่างเงี้ยครับมันจะไปสู่ถามมันจะหยุดไหมมันจะหยุดตรงที่มันมีโขดหินริมทะเลนั้นถึงจะหยุดนะครับเพราะฉะนั้นแนวทางที่เราเสนอคือว่าเรายอมหยุดที่ตรงนี้ที่300เมตรไม่สร้างต่อปัญหาการเซาะชายฝั่งก็เกิดอยู่แค่ตรงนั้นแต่ถ้าเราทำไปอีกแปลว่าเราต้องทำไปอีกไม่รู้จบนะครับงั้นถ้าบอกว่ามันเป็นบ้านคนแล้วอันนี้ก็อาจจะหยุดยากถ้าจำเป็นต้องสร้างก็สร้างแต่ถ้าเกิดที่ตรงนั้นเกิดเป็นที่รกร้างว่างเปล่าเป็นที่สาธารณะเรายอมเสียตรงนั้นให้ทะเลเว้าเข้ามาแล้วเขาก็จะหยุด
ค่ะ
ที่เริ่มทดลองทำกันมาแล้วนะซึ่งหลายคนก็ยังไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่เนี่ยก็คือการใช้รั้วไม้ครับก็คือจริงๆรั้วไม้เนี่ยมันเราอาจจะเห็นในข่าวหรือว่าในพื้นที่หลายๆพื้นที่เขาใช้ไม้ไผ่ไปปักบริเวณที่เป็นหาดเลนเพื่อให้เกิดการตกตะกอนของดินเลนขึ้นมาเนี่ยดินงอกกลับมาฟื้นฟูป่าชายเลนกลับมาอันนั้นคือหาดที่เป็นดินเลนทีนี้อันใหม่ที่เราดูกันก็คือว่าบริเวณที่เป็นหาดทรายจริงๆที่ที่คลื่นแรงที่สุดของประเทศไทยเนี่ยก็คือที่ที่มีหาดทรายทั้งนั้นเลยงั้นปกติโดยธรรมชาติเนี่ยคลื่นเป็นตัวที่พาทรายเข้ามาหาแผ่นดินงั้นพอหลักเราคิดแบบนี้ปั๊บแทนที่เราจะเอาของแข็งไปสู้คลื่นเนี่ยเราทำโครงสร้างที่มีลักษณะที่เป็นโครงสร้างโปร่งเพื่อให้คลื่นมาถึงโครงสร้างเนี่ยแล้วเกิดผ่านไปได้นะคลื่นผ่านเข้าไปได้แล้วก็ไปสลายพลังงานทรายที่คลื่นพามาเนี่ยมันก็จะตกทับถมด้านหลัง
ค่ะ
ครับแล้วต่อมาเราก็ได้แนวคิดเรื่องของการปักไม้เป็นรูปซิกแซก
อืม ค่ะ แต่ว่าช่องว่างระหว่างไม้เนี่ยคือมีส่วนช่วยทำให้คลื่นซอฟต์ลงถูกไหมคะให้คลื่นเนี่ยเบาลงค่ะ
ถ้าเราสมมติมีนิ้วมือผมเป็นรั้วไม้นะครับพอคลื่นเข้ามาเนี่ยผ่านเข้าไปเนี่ยปั๊บคลื่นผ่านเข้ามาหาปั๊บมันจะเลี้ยวเบนเข้ามามันปะทะกันนะครับมันก็จะเกิดการสลายพลังงานคลื่นด้านหลังรั้วไม้ทรายก็จะตกทับถมครับ
ซึ่งก็คือเป็นวิธีการป้องกันการกัดเซาะที่ไม่ทำลายธรรมชาติถูกไหมคะอาจารย์
ใช่ครับก็ลดพลังงานคลื่นตรงนั้นพอคลื่นสลายพลังงานปั๊บเนี่ยหาดทรายก็จะสะสมแล้วก็ไม่ทำร้ายชายหาดข้างเคียงถ้าวันหนึ่งรั้วไม้มันจมอยู่ใต้ทรายแล้วเนี่ยมันก็คือเราต้องการเนินทรายชายฝั่งที่จะเป็นตัว
ค่ะ
สลายพลังงานคลื่นแล้วก็เนินทรายชายฝั่งก็เป็นแหล่งทราย ที่จะป้องกันชายฝั่งนะครับรั้วไม้ก็จมทรายไปนะครับ
ค่ะ
สำหรับการแก้ปัญหาการกัดเซาะแบบไม่ทำลายธรรมชาติ จริงๆ ก็มีตัวอย่างให้เห็นเป็นรูปธรรมหลายแห่งแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นที่หาดปากเมง ศูนย์ปฏิบัติการอุทยานแห่งชาติทางทะเลจังหวัดตรัง ที่ใช้วิธีปักไม้แบบฟันปลา เพื่อลดพลังงานคลื่น และเพิ่มการสะสมของทราย จนทำให้เนินทรายกลับมา ตามมาด้วยพืชพันธุ์ชายหาด ทั้งผักบุ้งทะเล รักทะเล เตยทะเล และอีกมากมายค่ะ หรือที่หาดบางเกต ตำบลบางเก่า อำเภอชะอำ ซึ่งเคยมีปัญหาการกัดเซาะที่เป็นผลมาจากเขื่อนกั้นปากร่องน้ำชะอำ และกำแพงริมฝั่งที่ไล่ยาวมาเรื่อยๆ ที่นี่ก็ได้ทดลองใช้วิธีปักไม้ชะลอคลื่น และพบว่าเพียง 20 วัน ด้านหลังรั้วไม้ก็มีทรายสะสมสูงขึ้นกว่า 80 เซนติเมตร และผ่านไปแค่ครึ่งปี ชายหาดที่เคยถอยร่นก็กลับมาค่ะ และอีกหนึ่งตัวอย่างของเคสที่ประสบความสำเร็จที่เราจะพาไปพูดคุยกันวันนี้ อยู่ที่เกาะลิบงค่ะ ซึ่งเจ้าของบ้านคุณโรสวลิศลา สามารถปกป้องชายหาดด้วยเทคนิครั้วไม้สลายคลื่นแบบนี้ได้ค่ะ
ถ้างั้นให้คุณโรสเนี่ยช่วยเล่าให้หน่อยได้ไหมคะว่าเหตุการณ์เนี่ยร้ายแรงขนาดไหนแล้วก็เกิดจากอะไรค่ะ
จริงๆ ถ้าย้อนกลับไปเนาะสมัยก่อนเนี่ยก่อนที่จะไปตัดสินใจว่าจะมีบ้านริมทะเลที่ตรงนี้ค่ะเกาะลิบงเนี่ยตอนที่ไปเนี่ยยังไม่มีเขื่อนยังไม่มีอะไรเลยนะคะแต่เห็นว่ามันเริ่มมีการกัดกร่อนพื้นที่ชายหาดอยู่บ้างหลังจากที่เราไปตรงนั้นเมื่อ13ปีที่แล้วค่ะเขาไปสร้างเขื่อนตอนไหนเนาะเพราะว่าเขาคงกลัวว่ามันจะกัดเซาะเยอะเนาะทางรัฐก็ไปสร้างเขื่อนขึ้นแล้วเราก็เห็นว่ามันก็หยุดการกัดไปพักนึงเพราะมันมีเขื่อนปูนนะคะมาโปรเทค
ค่ะ
เสร็จแล้วพอเรากลับไปอีกทีนึงเราก็เริ่มเห็นว่าไอ้เขื่อนปูนเนี่ยมันแตกการกัดเซาะมันก็แรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นแล้วมันก็เริ่มขยับมาทางพื้นที่ที่เป็นตัวบ้านที่โรสอยู่อะค่ะตอนนั้นก็ตื่นเต้นตัวเองมากเลยว่าจะทำยังไงดีก็เราเห็นอยู่ว่ามันเป็นปูนแล้วมันไม่ได้อะมันไม่ใช่เราก็ search ในอินเทอร์เน็ตใหญ่เลยนะคะว่ามันมีวิธีไหนบ้างที่มันจะทำการแบบ protect ไม่ให้เกิดการกัดเซาะก็ไปเจอว่าจริงๆแล้วเราไม่ควรจะทำอะไรที่มันเป็นแข็งๆอะเพื่อที่จะชนกับมันอะเราควรจะแบบว่าเหมือนเอาอ่อนไปปะทะดีกว่านะคะเราก็เลยประกาศในสื่อมีอาจารย์คนนึงอะชื่ออาจารย์บอยเนี่ยไม่รู้จักท่านเลยนะคะก็ไปเลยค่ะโพสต์เข้าไปใน
อืม ค่ะ
message ส่วนตัวแล้วบอกว่าช่วยหนูหน่อยเพราะว่าไม่อยากทำแบบเดิมๆเราอยากเคารพธรรมชาติว่าถ้าเขามาแล้วเราไม่ได้ confront แบบสู้กับเขาแรงๆอ่ะเราน้อมรับเขาแล้วค่อยๆ release เขาไปแบบเหมือนธรรมชาติเนี่ยค่อยๆให้มันฟื้นกลับมามันจะเป็นไปได้ไหมอาจารย์ก็เลยบอกขอไปดูหน่อยนัดวันกันเลยบอกไปดูแล้วพอไปดูปุ๊บเขาก็บอกว่าลองกันไหมลองยังไงคะลองเอาไม้ปักดูแล้วทำวิธีแบบเป็นเหมือนกันชนแบบ soft อะค่ะเราก็ถามว่าใช้งบเยอะไหมคะกลัวว่าจะต้องใช้งบเยอะพออันนี้อาจารย์บอกซื้อแค่ไม้เองแล้วก็หาแรงคนมาปักก็ปรากฏว่าลงทุนไปเบ็ดเสร็จก็ซื้อไม้ประมาณ4เมตรแล้วก็ฝังลงไป2เมตรแล้วโผล่ขึ้นมา2เมตรเบ็ดเสร็จก็คือ ค่าแรงค่าคนไม่น่าเกิน 25,000 จบเลย
อุ้ยจริงปะคะคือ25,000คือจบเลย
นะคะ จริง จบเลยจบเลยเราก็นั่งดูว่าเฮ้ยมันจะได้ผลจริงไหมปรากฏว่าพอฤดูมรสุมมาตื่นเต้นระทึกใจมากเลยเพราะคลื่นแรงมากแต่ว่าเช้าวันรุ่งขึ้นเราก็เห็นมีทรายเก็บลงมาจริงๆด้วยมันได้ผลนี่นะก็ตอนนั้นก็วัดเอาเลยนะแบบขึ้นมากี่เซนขึ้นมากี่เซนเชื่อไหมคะว่าเสาที่เราปักลงไป2เมตรแล้วโผล่หัวมา2เมตรอะ
ว้าว
ในฤดูฝนหรือฤดูมรสุมนั้นนะเราเก็บทรายขึ้นมาได้นะคะจนกระทั่งไอ้ต้นไม้รากของต้นไม้เราอะค่ะที่มันเคยไม่มีทรายแล้วอะมันมีทรายกลับขึ้นมาแล้วต้นไม้ตัวนั้นก็เลยแบบว่าไม่ล้มเลยเราก็ดีใจมากแล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะคะผ่านไป1ฤดูกาลทรายขึ้นมาเต็มแล้วไม้ที่เราปักไปเนี่ยมันก็ค่อยๆจมไปในทรายเยอะขึ้นเพราะเนื่องจากทรายมันเพิ่มมาเนอะแต่มันไม่ใช่ว่ามันจะเพิ่มอยู่ตลอดนะมันเป็นธรรมชาติของมันบางฤดูกาลคลื่นมันมาแรงมากมันก็ดึงกลับไปบ้างแต่มันไม่ดึงไปโหดมันดึงไปกลับพอวันที่มันจะมาเติมเต็มให้เรามันก็กลับมาเติมเต็มให้เราตอนนี้พอมันเติมจนนิ่งแล้วเนี่ยเราอยากเพิ่มให้แน่ใจว่าบ้านของเราจะปลอดภัยเนี่ยนะคะเราก็เติมเสาเป็นเสาที่3ไปเรื่อยๆไปข้างหน้ามันก็จะทำให้พื้นที่ที่เราเคยถูกกัดเนี่ยมันถูกกลับคืนมา
ค่ะ ค่ะ
ข้อดีของรั้วไม้แบบนี้ คือวัสดุหาง่ายค่ะ ราคาไม่แพง เป็นมิตรต่อธรรมชาติ และถอนออกได้สะดวกหลังจากเนินทรายกลับมาแล้ว ซึ่งเทคนิคนี้ก็มีในหลาย ๆ ประเทศค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอเมริกา เกาหลี ซึ่งเป็นวิธีที่ได้รับการยอมรับว่าช่วยฟื้นคืนสภาพชายหาด และสร้างเนินทรายชายฝั่งขึ้นมา เพื่อเป็นปราการป้องกันคลื่นลมในช่วงมรสุมค่ะ
อาจารย์คะแล้วนอกจากแนวไม้ไผ่อะค่ะที่ช่วยป้องกันการกัดเซาะแล้วการฟื้นฟูแนวปะการังหรือว่าแนวหญ้าทะเลหรือว่าการทำปะการังเทียมเนี่ยค่ะมีส่วนช่วยในระยะยาวไหมคะ
ปะการังหญ้าทะเลเนี่ยโดยธรรมชาติเนี่ยเขาเป็นตัวลดแรงคลื่นสลายพลังงานคลื่นตามปกติโดยธรรมชาติเลยเพราะฉะนั้นเราเห็นว่าชายฝั่งตรงไหนที่มีแนวปะการังอยู่ด้านหน้าเนี่ยเราก็จะมักจะเห็นว่ามีหาดทรายโครงสร้างที่เป็นกิ่งก้านของปะการังหรือว่าใบมันพลิ้วไปพลิ้วมาของหญ้าทะเลเนี่ยคลื่นเข้ามาก็จะสลายพลังงานคลื่น
แปลว่าเอาจริงๆแล้วแนวปะการังเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเลยที่จะไม่ให้เกิดการกัดเซาะชายฝั่งถูกไหมคะ
เขาเรียกเป็นระบบนิเวศชายฝั่งนะหรือว่า living shoreline ภาษาอังกฤษเขาใช้ living shoreline
ค่ะ
living shoreline ก็เช่นหาดทรายหาดหินแนวปะการังหญ้าทะเลป่าชายเลนเนี่ยอันนั้นเป็น living shoreline ที่ช่วยปกป้องชายฝั่ง
แล้วถ้าในอนาคตเนี่ยระดับน้ำทะเลสูงขึ้นล่ะคะอาจารย์เราจะมีวิธีการแก้หรือว่าทางออกยังไงบ้างคะ
จากอดีตที่ผ่านมาตอนนี้ระดับการสูงของน้ำทะเลเนี่ยประมาณสัก2 มิล 3 มิลบางที่ไปถึง 4-5 มิลเพราะว่ามันร่วมกับปัญหาที่แผ่นดินทรุดอย่างแถวกรุงเทพสมุทรปราการเนี่ยตรงนั้นมีปัญหาเรื่องแผ่นดินทรุดเพราะว่าเราอยู่บริเวณที่เป็นหาดเลนนะครับปัญหาทุกวันนี้มันไม่ได้ยุ่งกับเรื่องของระดับน้ำทะเลสูงขึ้นเลยปัญหาที่เกิดจากสิ่งก่อสร้างทั้งนั้นสิ่งที่จะเป็นเนี่ยของระดับน้ำทะเลสูงขึ้นเนี่ยครับมันไม่ได้รุนแรงขนาดนั้นมันไปอย่างช้าๆโดยทั่วไปกระบวนการชายฝั่งเนี่ยมันจะมีกระบวนการปรับตัวไปเรื่อยๆ
ค่ะ และอย่างต่างประเทศล่ะคะอาจารย์ที่เขาค่อนข้างมีมรสุมที่รุนแรงเนาะระดับคลื่นของเขาก็อาจจะรุนแรงกว่าเราเขามีวิธีการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ต่างประเทศแม้แต่อเมริกาต่างๆก็ใช้ระบบเดียวกันกับที่เราคิดกันตอนนี้คือเอากำแพงไปสู้คลื่นหลายๆประเทศเขาก็ รู้แล้วว่ากำแพงกันคลื่นเนี่ยตัวร้ายเขาก็ใช้กลับมาหาวิธีการแบบอ่อนนะแบบอ่อนตั้งแต่จะเป็นปักไม้ก็แล้วแต่การเติมทรายแล้วก็ที่สำคัญคือแนวถอยร่นคือไม่ให้มีสิ่งก่อสร้างอยู่ในแนวประชิดชายฝั่ง
ค่ะ แล้วที่ผ่านมาค่ะอาจารย์ได้เคยนำเสนอเทคนิคนี้ไปเสนอทางภาครัฐแล้วทางภาครัฐเนี่ยตอบรับมาอย่างไรบ้างคะ
เรากำลังเปลี่ยนแนวคิดขององค์กรของคนที่ปลูกฝังกันมานานในช่วงแรกๆที่เขามาทำงานด้านนี้คือการให้ข้อมูลเลยให้ดูข้อมูลจริงๆเลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับชายฝั่งปัญหาเกิดจากสาเหตุใดเนี่ยเราใช้เวลามาสัก
ค่ะ ค่ะ
3-4 ปีกว่าจะจูนความคิดของคนทุกวันนี้เราเริ่มเข้าใจกันมากขึ้นเราจะเห็นว่าคนในพื้นที่เริ่มลุกขึ้นมาต่อสู้เนี่ยหลังจากที่เริ่มเห็นตัวอย่างนะครับที่ผ่านมาเนี่ยครับจากการที่เราแพ้มาตลอดค้านที่ใดก็ค้านเขาไม่ได้สักที่หนึ่งเนี่ยเขาก็ได้ทำกำแพงมาตลอดแต่พอทำกำแพงเสร็จเห็นเลยว่าผลกระทบเนี่ยมันตามมาทันทีแล้วก็เลยมีตัวอย่างให้ชาวบ้านเขาได้เห็นกันว่าเนี่ยปัญหาเห็นไหมว่าทำกำแพงกันคลื่นแล้วเกิดปัญหาแบบนี้ขั้นตอนต่อมาที่เราทำก็คือเราเริ่มเสนอมาตรการคุ้มครองหาดที่ดีอยู่ก่อนเนาะที่เราบอกว่าหาดที่ดีอยู่เนี่ยต้องคุ้มครองให้ได้พื้นที่ที่กำลังมีปัญหาให้หยุดทำแนวถอยร่นมีการกลั่นกรองโครงการทำกำแพงกันคลื่นทั้งหมดนะครับจากเดิมที่ไม่เคยมีการศึกษา EIA มาตั้งแต่ปี 56 เนี่ยครับอีกไม่กี่ขั้นนะครับก็จะครบวงจรออกมาแล้วต้องมีการศึกษาผลกระทบ
นอกจากอาจารย์ศักดิ์อนันต์ที่ทำงานด้านนี้อย่างจริงจังมาหลายปีแล้ว อีกหนึ่งกลุ่มคนที่เป็นเรี่ยวแรงสำคัญในขบวนการพิทักษ์ชายหาด ก็คือกลุ่มเยาวชนที่ชื่อว่า Beach for Life ซึ่งเริ่มต้นจากการไปชมรมเล็กๆในโรงเรียน และขยายขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นเครือข่ายเยาวชนทั่วภาคใต้ ทั้งจังหวัดสงขลา สตูล ปัตตานี สิ่งที่พวกเขาทำมีตั้งแต่การสื่อสารความรู้ด้านชายหาด เช่นบนเว็บไซต์ beachlover.net และแฟนเพจ Beach for Life ใน Facebook ค่ะ มีการทำงานลงพื้นที่ติดตามสภาพชายหาด เช่นเก็บข้อมูลระดับน้ำทะเล เพื่อตอบโจทย์ว่าพื้นที่มีการกัดเซาะจริงหรือไม่ รวมทั้งการทำงานร่วมกับชุมชน พูดคุยให้ความรู้ หาทางออก ให้คนรู้สิทธิ์ของตัวเองในชุมชน ช่วยเหลือด้านกระบวนการเรียกร้องต่อภาครัฐ และด้านกฎหมายค่ะ ล่าสุดพวกเขาคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังแคมเปญ #Save หาดม่วงงาม ที่ชาวบ้านเขียนข้อความลงกระดาษ และโพสต์ลงโซเชียลมีเดีย ไปจนถึงช่วยยื่นฟ้องคดี จนกระทั่งศาลปกครองสั่งระงับการก่อสร้างชั่วคราวค่ะ แต่งานของพวกเขาก็ยังไม่จบ การต่อสู้บนหนทางนี้ยังอีกยาวไกล วันนี้เราจะไปพูดคุยกับหนึ่งในแกนนำของกลุ่ม Beach for Life น้องน้ำนิ่ง อภิศักดิ์ทักษณีค่ะ
น้ำนิ่งคะการก่อตั้งกลุ่ม Beach for Life ค่ะ เริ่มต้นมาได้ยังไงคะ
Beach for Life เนี่ยก่อตั้งตอนปีพ.ศ. 2555 นะครับ เริ่มต้นจากการที่เราเห็นปัญหาเรื่องการกัดเซาะชายฝั่งนะครับ โดยตอนนั้นเนี่ยเราได้ข้อมูลจากสงขลาฟอรัมนะครับ ซึ่งจัดค่ายเยาวชนที่เอาเยาวชนเนี่ยมาเรียนรู้เรื่องชายหาด มีนักวิชาการมาให้ข้อมูลอะไรเงี้ยฮะทำให้เราเห็นปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่ของสงขลาเราก็เลยรวมกลุ่มกันนะครับ เพื่อที่จะให้ความรู้ประชาชนนะครับ โดยเริ่มจากกลุ่มเพื่อนเราในโรงเรียนนะครับ
แล้วเป้าหมายของกลุ่มเราคืออะไรคะ
เป้าหมายของ Beach for Life เนี่ยคือการส่งเสริมความรู้ให้กับประชาชน โดยเราเน้นเรื่องของความรู้ความเข้าใจเรื่องระบบนิเวศชายหาดนะครับ ว่าชายหาดเป็นยังไง หาดกัดเซาะเพราะอะไรนะครับ วิธีการในการป้องกันชายฝั่งเป็นยังไงนะครับ อันที่2ก็คือเราส่งเสริมให้ประชาชนเนี่ยครับได้มีส่วนร่วมในการจัดการพื้นที่ชายหาดร่วมกับท้องถิ่นร่วมกับรัฐ แล้วก็เราพยายามจะสนับสนุนการผลักดันเชิงนโยบายนะครับให้เกิดขึ้นในระดับท้องถิ่น
แล้วการทำงานของกลุ่มเราอะค่ะมีกระบวนการทำงานยังไงบ้างคะ
Beach for Life เราทำงานหลักๆ เราเน้นเรื่องของการให้ข้อมูลเนาะงานที่เราทำก็จะให้ความรู้ผ่านเพจ
ค่ะ
Beach for Life นะครับ เราก็จะผลิตคอนเทนต์เรื่องการกัดเซาะชายฝั่ง มีการลงพื้นที่ตามพื้นที่ต่างๆนะครับ เพื่อเก็บข้อมูลแล้วก็เอามานำเสนอผ่านเพจนะครับ อันนี้เป็นงานที่ทำหลัก อันต่อมาก็คืองานเก็บข้อมูลเป็นการส่งเสริมให้กลุ่มเยาวชนเนี่ยตามพื้นที่ต่างๆนะครับได้ลุกขึ้นมาเก็บข้อมูลชายหาดหน้าบ้านตัวเอง อันสุดท้ายก็คือการผลักดันการทำงานเชิงนโยบายนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นการประสานกับหน่วยนโยบายตั้งแต่ระดับท้องถิ่นไปจนถึงระดับประเทศนะครับ เพื่อขับเคลื่อนเรื่องที่เป็นระดับนโยบายอย่างเช่น ถ้าในระดับท้องถิ่นเราอยากจะผลักดันเรื่องเทศบัญญัติในเรื่องของการดูแลรักษาชายหาดอะไรเงี้ยฮะเราก็พยายามจะ connect กับท้องถิ่น
ค่ะ ตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ชายหาดที่ทางภาคใต้อะค่ะมีผลกระทบเยอะไหมคะ
ทุกจังหวัดเนี่ยพูดได้ว่ามีกำแพงกันคลื่นหมดเลยนะครับ ในจังหวัดที่ติดชายฝั่งทั้งอ่าวไทยและอันดามัน
ค่ะ
แต่ละพื้นที่ก็มากน้อยแตกต่างกันไป หลายพื้นที่เนี่ยพอสร้างเสร็จที่หนึ่งแล้วมันก็เกิดการกัดเซาะอีกพื้นที่หนึ่งมันเลยทำให้เกิดสร้างต่อไปเรื่อยๆนะครับ
จากข้อมูลที่เราเก็บในเรื่องของระดับน้ำมาค่ะพื้นที่ที่เขามีโครงการว่าจะสร้างเขื่อนกันคลื่นเนี่ยณที่ที่นั้นนะคะมีการกัดเซาะจริงๆหรือเปล่าคะ
เซฟหาดม่วงงามเนี่ยฮะชาวบ้านเริ่มต้นเนี่ยเริ่มต้นจากการที่โครงการของรัฐเนี่ยเขาเข้าไปพื้นที่แล้วมีการไปตอกเสาเข็มขุดหาดทรายเขาใช่ไหมฮะทีนี้ชาวบ้านก็ออกมารณรงค์เรียกร้องหลังจากมีการต่อสู้กันโครงการถูกชะลอไปเนี่ยเราก็ชวนชาวบ้านเก็บข้อมูลแล้วตอนนี้ครบรอบ1ปีแล้วเราเก็บข้อมูลวัดระดับของชายหาดทุกๆเดือนเนี่ยเราพบว่าชายหาดไม่กัดเซาะนะฮะมันมีการกัดเซาะเข้ามาในช่วงมรสุมก็จริงนะครับแต่พอผ่านมรสุมไปเนี่ยเขาก็คืนสภาพกลับมาเป็นเหมือนเดิม
ค่ะ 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 ชาวบ้านนะคะที่เขาอาศัยอยู่ในพื้นที่เหล่านี้เนี่ยค่ะกำแพงกันคลื่นนะคะมีผลกระทบอะไรต่อชาวบ้านเหล่านี้บ้างคะ
ถ้าพูดได้แฟร์ๆเนี่ยกำแพงกันคลื่นเนี่ยมีประโยชน์สำหรับพื้นที่ที่มันมีการกัดเซาะชายฝั่งจริงๆหมายถึงว่า
อืม
มันกัดปีหนึ่ง5 เมตร6 เมตร 10 เมตรอะไรเงี้ยกัดไปจนบ้านชาวบ้านพังเดือดร้อนเสียหายเนี่ยถ้าเราสร้างกำแพงกันคลื่นก็จะช่วยโปรเทคบ้านเรือน
ค่ะ
ของพี่น้องประชาชนด้านหลังกำแพงได้อะไรเงี้ยฮะถ้าสร้างกำแพงกันคลื่นแล้วช่วงมรสุมจริงๆเนี่ยบางครั้งอาจจะมีคลื่นที่มันปะทะกำแพงแล้วมันกระโจนข้ามเข้ามาในแผ่นดินมีละอองน้ำเค็มเข้ามาในพื้นที่บ้านเรือนของประชาชนซึ่งอันนี้เป็นผลกระทบที่เกิดซึ่งถ้าเราสร้างกำแพงกันคลื่นเราก็จะเจอสภาวะแบบนี้
แล้วอย่างนี้กลุ่มเราเนี่ยมีส่วนช่วยชุมชนในแง่ไหนบ้างอะคะ
ก็เรามีส่วนในการให้ความรู้เป็นหลักเลยครับอย่างเช่นชุมชนไหนที่กำลังเผชิญกับโครงการก่อสร้างกำแพงกันคลื่นอย่างที่สุราษฎร์หาดดอนทะเลอย่างเงี้ยฮะเราก็ลงพื้นที่ไปเราก็ทำข้อมูลร่วมกับนักวิชาการเนี่ยครับไปยืนยันว่าหาดดอนทะเลไม่ได้มีการกัดเซาะชายฝั่งนะครับมันมีการทับถมปีละ 3.3 เมตรซะด้วยซ้ำดังนั้นกำแพงกันคลื่นไม่มีความจำเป็นต่อหาดดอนทะเลเราก็ทำหน้าที่ที่จะไปให้ความรู้กับชุมชนอย่างนี้
แล้วอย่างที่น้ำนิ่งได้บอกเลยเนาะว่าในเคสของหาดม่วงงามอะค่ะที่เรา save ไปได้สำเร็จเนี่ยปัจจัยความสำเร็จคืออะไร
ผมคิดว่าเป็นเรื่องของความรู้และความกล้าของชุมชนนะเขากล้าที่จะออกมาสื่อสารออกมาบอกว่าเขาไม่ต้องการอันที่สองก็คือชุมชนเนี่ยรู้จักวิธีการสื่อสารที่จะทำให้ประเด็นของตัวเองเนี่ยไม่ใช่อยู่แค่ในชุมชนของตัวเองแต่เป็นวาระของสังคม Save หาดม่วงงามติดเทรนด์ทวิตเตอร์ด้วยมันทำให้คนรับรู้ว่าหาดม่วงงามมันเกิดอะไรขึ้นมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับซึ่งอันเนี้ยเกิดจากการรณรงค์การสื่อสารของชุมชนที่เข้มแข็งซึ่งเป็นเงื่อนไขปัจจัยที่สำคัญในการทำให้ได้รับชัยชนะ
แล้วสถานการณ์ปัจจุบันเป็นยังไงบ้างคะมีความเสี่ยงไหมคะที่โครงการนี้จะกลับมาค่ะ
ตอนนี้คดีมันอยู่ในชั้นศาลเนาะแล้วก็ในกรณีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวเนี่ยผมคิดว่าศาลค่อนข้างที่จะเชื่อมั่นว่าโครงสร้างกำแพงกันคลื่นเนี่ยเป็นสิ่งแปลกปลอมที่มันจะเข้าไปที่ชายหาดแล้วมันทำให้เกิดการกัดเซาะชายฝั่งตอนนี้ชาวบ้านม่วงงามลุกขึ้นเก็บข้อมูลระดับน้ำเก็บข้อมูลการเปลี่ยนแปลงชายฝั่งหาดหน้าบ้านตัวเองซึ่งผมคิดว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นตัวพิสูจน์ต่อศาลที่จะทำให้ศาลเห็นว่าโครงการนี้ไม่มีความจำเป็นแล้วโครงการนี้ไม่ควรที่จะเกิดขึ้น
เรื่องนี้สำหรับคนที่อยู่ในพื้นที่อื่นๆที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่การทำงานของกลุ่มคน Beach for Life อะค่ะเรามีวิธีการแนะนำข้อแนะนำอะไรยังไงบ้างคะสำหรับคนที่เขาอยากจะมีส่วนร่วมในการช่วยรักษาชายหาดค่ะ
เริ่มแรกคือแชร์ข้อมูลในเพจนะครับไปให้ไกลที่สุดเพื่อที่จะขยายความรู้สำหรับคนที่อยู่ริมชายหาดถ้าบ้านของคุณเจอปัญหาเนี่ยก็สามารถที่จะติดต่อทางเรามาได้แล้วก็ยินดีที่จะลงพื้นที่ไปพูดคุยแล้วก็หรือไม่ก็ได้ปรึกษาหารือกันว่าจะช่วยกันด้วยวิธีการไหนนะครับหรือแม้กระทั่งสนใจเรื่องของการเก็บข้อมูลอะไรเงี้ยครับก็สามารถเข้าไปเรียนรู้ในเพจหรือในเว็บไซต์ของ Beach for Life ได้แล้วก็มีวิธีการในการเก็บข้อมูลชายหาดอย่างง่ายที่ชุมชนสามารถเก็บข้อมูลเองได้แล้วก็มันก็จะเป็นชุดความรู้ของชุมชน
ในวันที่สภาพแวดล้อมอยู่ในภาวะวิกฤต และโลกกำลังนับถอยหลังสู่วันที่อุณหภูมิโลกสูงเกิน 1.5 องศาเซลเซียส ขั้นแรกในการป้องกันภัยพิบัติในเชิงนโยบาย คือการที่ภาครัฐหยุดโครงการการทำลายธรรมชาติ และหาวิธีแก้ไขที่เน้นความยั่งยืน โดยใช้ข้อมูลทางวิชาการเป็นตัวตั้ง แทนที่จะคิดเรื่องผลประโยชน์ ซึ่งการแก้ไขอย่างยั่งยืนจะเกิดขึ้นได้ ภาคประชาชนทุกคนจำเป็นต้องติดตามความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับโครงการเหล่านี้ค่ะ และช่วยกันส่งเสียงก่อนที่เราจะไม่เหลือพื้นที่ชายหาดไว้ให้ลูกหลานของเราค่ะ